โอเคนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะมาดูเรื่องของกำหนดข้อมูลของรหัสพนักงานกันต่อนะครับ ในเรื่องของการกำหนดส่วนของ user นะฮะ การวิธีการก็คือว่าเลือกเข้ามาที่ตรงข้อมูลบริษัทนะครับ เลือกข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็เลือกตรงส่วนของรหัสพนักงาน เดี๋ยวต้องขออธิบายความแตกต่างกันนิดนึงก่อนนะครับว่าอะไรคือรหัสพนักงานนะครับ อะไรคือรหัสผู้ใช้งาน รหัสพนักเอ่อรหัสผู้ใช้งานคือผู้ที่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้นะครับ เช่นในรหัสพนักงานเราอาจจะมีพนักงานทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะ มีจะมี user ผู้ที่สามารถเข้ามาใช้งานในระบบได้เนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบ คนนะครับ ตรงนี้มันคือรหัส user นะครับ ส่วนรหัสพนักงานคือล็อกอินเข้ามาปุ๊บแอดมินเนี่ยเข้ามาเราสามารถเพิ่มรหัสพนักงานได้ไม่จำกัดนะครับ เพราะถือว่าเป็นชุดของข้อมูลหนึ่งในบริษัทเท่านั้นเองนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็คืออย่างที่อธิบายไปก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะเอ่อเข้ามาที่ข้อมูลบริษัทนะครับ เข้ามาข้อข้อมูลผู้ใช้งาน เข้ามารหัสพนักงานนะครับ อ่าโอเค โปรแกรมเนี่ยจะมี default admin ให้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราจะทำการเพิ่ม เราทำการกดเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ เรากรอกรหัสเข้าไปนะฮะ รหัสเช่นคำว่า อ่า ก็เป็นรหัสของเรานี่แหละ อาจจะเป็น เอส ที อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อนายกอไก่ครับ ที่อยู่นะฮะ ก็กรอกที่อยู่ไปครับ อ่า แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเขาเข้าไปนะครับ กรอกอีเมลนะครับ กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เลขที่บัตรพวกนี้ไม่ได้เป็น required field นะฮะ กรอกก็ได้ ไม่กรอกก็ได้ ตำแหน่งจะสอดคล้องกับข้อมูลตำแหน่งที่เราถูกเซตเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สมมติอันนี้เป็นตำแหน่ง ไอ ที แล้วกัน แล้วเราก็เลือกพนักงานนะครับ มีอยู่สองระดับ อธิบายนิดนึงก่อน ในระดับแรกเราเรียกว่าพนักงานระดับของแอดมินนะครับ พนักงานที่เป็นระดับแอดมินเนี่ย เราสามารถที่จะดูข้อมูลข้ามสาขาได้ เช่น เรามีอยู่ทั้งหมด สิบ สาขานะครับ เราอยากจะให้พนักงานคนนี้เนี่ยสามารถดูสต็อกเป็นรายสาขาได้ แต่ละสาขาได้ ให้เลือกเขาเนี่ยให้เป็น administrator นะครับ แต่ในกรณีถ้าเป็น normal user ตัวนี้นะครับ จะหมายถึงว่าพนักงานคนนี้นะฮะ จะสามารถเห็นแต่สต็อกของเขาเนี่ยได้ที่สาขาของเขาเท่านั้นเอง เขาไม่สามารถทำการเปลี่ยนแก้สาขาไปดูที่สาขาอื่นได้นะครับ และในขณะเดียวกันพนักงานแอดมินเราสามารถที่จะออกเอกสารข้ามสาขาได้ อย่างเช่นว่าแอดมินเนี่ยอยู่สาขาสำนักงานใหญ่นะ แต่เราต้องการให้พนักงานคนนี้นะครับ ไปออกเอกสารของสาขาที่หนึ่ง เราก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนสาขาที่หน้าจอทำรายการได้ แต่ถ้าเป็น normal user จะไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขสาขาตอนที่เขาออกเอกสารได้นะครับ ระบบจะล็อกเอาไว้ จากสาขาที่ผูกอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องทำการผูกสาขาพนักงานว่าพนักงานคนนี้นะฮะอยู่ที่สาขาอะไร อาทิเช่นอ่ะอันนี้ผมให้เป็นนายกนะครับ อยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ระบุแผนกเป็นแผนกอ่ะสมมุติเป็นแผนกบัญชีแล้วกันนะครับ ข้อมูลอื่นก็จะเป็นเลขที่เอ่อเอ่อเป็น optional field นะฮะคือเราสามารถที่จะกรอกเข้าไปได้นะครับ ไม่กรอกก็ได้ไม่เป็นไร อ่าเรามาดูความหมายตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ที่ระบุว่าเป็นพนักงานขาย จะเอาไว้สำหรับในการกำหนดในหน้าจอในในข้อมูลของพนักงานคนนี้ว่าพนักงานคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานขายเท่านั้นนะ ดังนั้นทันทีที่ไปอยู่ในกระบวนการของการขาย เช่น เปิดใบเสนอราคา เปิดใบสั่งขาย เปิดใบกำกับ เปิดใบอินวอยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเลือกพนักงานที่เป็นกลุ่มพนักงานขายนี้ได้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่พนักงานขายเราจะไม่สามารถเลือกได้นะฮะ อันนี้คือเลือกว่าเป็นพนักงานขาย ลองคิดในกรณีถ้าเกิดเรามีพนักงานเป็นร้อยคนเลย เอ่อ ถ้าเราจะมานั่งเลือกพนักงานเป็นร้อยคนก็คงจะไม่ใช่เรื่องนะเราก็จะทำการเลือกว่าพนักงานคนไหนเนี่ยเป็นพนักงานขายจะกำหนดตรงนี้นะครับ เขตการขายในที่นี้จะเป็นการระบุว่าพนักงานขายคนนี้จะสามารถเห็นลูกค้าที่อยู่ในเขตการขายนั้นๆได้เท่านั้น ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ พนักงานขายเราจะสามารถมองเห็นลูกค้าได้ทั้งหมดทั้งบริษัท เช่นว่าลูกค้าเรามีทั้งหมดหมื่นราย เขาก็จะเห็นทั้งหมดหมื่นรายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราติ๊กลูกค้าเราจะมีการผูกกับเขตการขาย แล้วก็จะเห็นแต่ลูกค้าที่อยู่ในเขตการขายนั้นเท่านั้นนะครับพนักงานที่ไม่ใช้งาน อันนี้คือพนักงานคนนี้ลาออกไปแล้วนะฮะ เราก็ทำการติ๊กว่าไม่ใช้งานนะครับ อันนี้ในกรณีพนักงานขาย อย่างเช่นการขายหน้าร้านเนี่ย บางทีเรามีการปิดรอบเดือนไปแล้วนะ เราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้พนักงานขายคนนี้มาคีย์บิลย้อนหลังนะครับ เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้ว่าห้ามออกเอกสารการขายย้อนหลัง คำว่าย้อนหลังในที่นี้ก็คือย้อนหลังหนึ่งเดือนนะฮะ อ่าพนักงานขับรถนะครับ ในที่นี้จะมีความหมายว่าพนักงานคนนี้เป็นฝ่ายขับรถในเนื่องจากในระบบ AccCloud ตัวนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันของการจัดรถขนส่งนะฮะ เพราะฉะนั้นการจัดรถขนส่งเนี่ยจะมีการเลือกว่าพนักงานคนนี้นะครับเป็นพนักงานฝ่ายขับรถ หรือพนักงานคนนี้ไม่ใช่ฝ่ายขับรถนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายขับรถก็สามารถดึงมาทำการจัดรถขนส่งได้นะครับตรงถัดมานะครับ section approve ในที่นี้จะเป็นการระบุเรื่องของพนักงานที่มีสิทธิ์ในการอนุมัติ ถ้าสมมติองค์กรเราเนี่ยมีอยู่แค่ สี่ห้า คนก็คงจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะแต่ถ้าองค์กรของเราเนี่ยมีพนักงานร้อยกว่าคนนะครับ แล้วในร้อยกว่าคนเนี่ยก็จะแยกเป็นแต่ละแผนก แล้วในแต่ละแผนกก็จะมีหัวหน้างานที่คอยอนุมัติเอกสารนะครับ การที่หัวหน้างานอนุมัติเอกสารเขาก็จะต้องเห็นแต่เอกสารของแผนก ของลูกน้องเขาเท่านั้นนะครับ ดังนั้นคำว่า sectional approve ในที่นี้หมายถึงว่าคนที่เป็นพนักงานคนนี้นะครับ นี่นะฮะเป็นระดับหัวหน้างาน เขาจะทำการอนุมัติเอกสารได้แต่เอกสารในแผนกเขาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ เอกสารทุกแผนกเนี่ย พนักงานคนนี้ก็สามารถที่จะอนุมัติได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็คือคอนเซปต์นะฮะ มันจะมีรายละเอียดเยอะนิดนึง เนื่องจากโปรแกรมนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะครอบคลุมหลายมิติหลายมุมมองการทำงานนะครับ ดังนั้นการกำหนดเรื่องของพนักงานเนี่ยจะมี detail ของมันอยู่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ในส่วนของพนักงานเนี่ยก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ครับ อ่าผมบันทึกเลยปึ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะ จะเหมือนกับหน้าจออื่น คือกดที่ปากกานะครับ แล้วก็ไปทำการแก้ไขได้นะครับ อ่าหรือถ้าจะทำการลบนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ นะฮะ ระบบก็จะถามว่ายืนยันการลบข้อมูลนี้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ครับ